อันนี้พาลุยลุยลุยเลยนะฮะวันนี้ลุยป่า นะก็จะมีหนามมีอะไรเป็นเรื่องปกติแต่ว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมนะ <laughs> เดินกันต่อนะครับ อ่าข้างหน้าเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นอะไร สิ่งกีดขวาง ในทาง <laughs> นะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็น อ่าวัสดุอุปกรณ์อะไรที่ชาวบ้านเขา เอามาขวางเอาไว้ นะฮะหรือว่าอาจจะเอามาตากอะไรประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะฮะในตำบล น่าจะเป็นตำบลในเมืองนะขอนแก่นนะ โซนนี้นะครับ ชาวบ้านเขาก็ใช้พื้นที่จอดรถบ้างเลี้ยงไก่บ้างนะฮะ นี่นะฮะ เป็นสุ่มไก่บ้างเป็นอะไรบ้าง โอ้เอาไว้ปลูกผัก อันนี้ชาวบ้านเขาปลูกผักนะฮะ เอาเลยครับ <laughs> นี่ชาวบ้านเขาปลูกผัก อันนี้น่าจะเป็นการปลูกเพื่อการพาณิชย์ <laughs> อาจจะเป็นการปลูกไปขายตลาดสดอะไรแถวๆนี้แหละ นะฮะเขาก็ล้อมไอ้ไอ้นี้ไว้นะฮะ ใช้ประโยชน์นะครับจาก พื้นที่ของการรถไฟ <laughs> อีกแล้วครับท่าน นะแต่ก็คงไม่เป็นไรนะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า อันนี้ก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นผักอันนี้อะไรนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นชาวบ้านเขาปลูกไว้นะ อันนี้น่าจะเป็นไอ้ กะเพราไม่ใช่กะเพรา เป็นเขาเรียกใบนางรักนะฮะใบนางรัก นะฮะเป็นใบนางรัก นี่เนี่ยนี่อันนี้กะเพราเนี่ยนี่กะเพรา ใช่เปล่าวะนี่ก็ใบนางรักเหมือนกันเนี่ย นะก็มีกะเพรากับใบนางรักนะ สองอย่าง นี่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 กะเพราต้องอย่างนี้นี่นี่นี่ใบกะเพราเนี่ย นะเอาไปทำกับข้าวดีไหมเนี่ย <laughs> เด็ดไป ผัดกะเพราดีไหมเนี่ย โอ้ยโดนหนามซะแล้ว ก็จะมีการปลูกมะเขือ ปลูกผักชี ปลูกทุกอย่างอะนะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มี มีใครรู้จักบ้าง <laughs> อย่างกับระเบิด ทุ่นระเบิดของเรือดำน้ำอะไรเงี้ย <laughs> อ่า เดินกันต่อนะ ตอนนี้มาถึงเครื่องกั้นถนน โอ้ย มาถึงเครื่องกั้นถนนตัวกลาง นะฮะ ตัวกลาง ก็ ยังคงสภาพเหมือนเดิมนะ ยังคงสภาพเหมือนเดิม อ่า เครื่องกั้นถนนซุ้ม ซุ้มนี้นะฮะ คือ อ่า ซุ้มไปไหนแล้วล่ะ ซุ้มน่าจะถูกรื้อออกไปแล้ว อ่า จุดเนี้ยนะครับ ถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องของการ กั้นถนนเนี่ย จุดนี้กั้นยากมาก เพราะว่าถนนค่อนข้างจะกว้าง กว้างกว่าตัวเมื่อกี้นี่อีก กว้างกว่าข้าวเหนียวอีก ถนนกว้างแล้วก็สาย สายลวดเนี่ยค่อนข้างจะยาว ยาวมากนะฮะ นี่นะ ใช้เครื่องกั้นถนนชนิดสายลวด อ่า โดยใช้พนักงานควบคุมการกั้นถนน นะฮะ ชนิดสายลวดหรือว่าเราเรียกเป็น เป็นม่าน นะฮะ ภาษา ภาษารถไฟก็เรียกเครื่องกั้นแบบชนิดยกตรงนะครับ เป็นม่านยกตรง นี่ข้ามได้ละ นะ มาเดินมาดูเลยนะฮะว่าสภาพเป็นยังไง ผมว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะมีปัญหาแล้วล่ะ เกี่ยวกับการเดินต่อไปข้างหน้านะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าแยกไฟแดง เขาเรียกแยกอะไร เพราะว่ามีแยกไปชุมแพไปไปอุดรโคราช นะ ก่อนที่จะเป็นอุโมงค์นะฮะ ก่อนแยกนี้ก่อนที่จะไปไปอุโมงค์ มันจะมีอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งนะ อุโมงค์ถนนนะ ของขอนแก่นด้วย โอเคนะ ฉวยโอกาสข้ามก่อนนะ ก่อนที่จะข้ามไม่ได้ โอ้โห อันนี้ปลูกผัก นะครับ นี่ ปลูกอย่างนี้เลย <laughs> ปลูกอย่างนี้เลย ปลูกใส่กระถางอ่ะใส่ถุงดำแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็รดน้ำอันนี้ไม่รู้น้ำเอามาจากไหนนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นการปลูกขายแน่นอน นะ โอ้ดูข้างหน้านู่นนะเป็นเป็นเป็นสวนเลย นะทำเป็นสวนเลย อันนี้เป็นผักอะไรเนี่ยผักผักกาดหรือเปล่า น่าจะเป็นผักกาดนะฮะ เออมันก็มันก็ใบใหญ่แล้วนะทำไมเขาไม่เอาไปขายอะ หรือว่าเอาไปขายแล้ว หรือว่าเด็ดเอาหัวไปขายแล้ว เนี่ยก็มีผักกาดแล้วก็ไอ้ใบสีเข้มๆเนี่ยน่าจะเป็นคะน้า อันนี้น่าจะผักคะน้านะผักคะน้ากับผักกาด โอ้ใบใหญ่ดีจริงๆ แล้วก็มีผักกวางตุ้งด้วยนะฮะฝั่งตรงนู้นนะฮะตรงนู้นเป็นผักกวางตุ้ง โอ้ยนะ เริ่มรก เข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว ข้างหน้านั้นเดินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพาเดินอ้อมเอานะครับ ก็สบายเลยนะฮะแถวนี้นะฮะเพราะว่าเป็น เป็นสะพานรถไฟยกระดับนะฮะก็ เป็นร่มอย่างดีเลยนะฮะ เป็นร่มอย่างดีความกว้างก็เป็นสิบเมตรนะฮะ อันนี้เป็นแปลงผักของชาวบ้านนะฮะก็มีผักชีลาวมีผักบุ้งมีผัก อาคะน้านะครับ แล้วก็ผักกวางตุ้ง สบายมากนะฮะเป็น เป็นโอ้อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อยู่เพื่อลูกเลยใช่ไหมเนี่ยต้นเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นต้นมะละกอนะ โอ้ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยหรือเปล่า <laughs> นะ น่าจะเป็นต้นมะละกอนะฮะไม่น่าจะเป็นต้นตะเคียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามลุงพลก่อนก็ได้ <laughs> อันนี้เป็น ตอนเนี้ยทางเริ่มจะเข้าไปในป่าละ คือตรงเนี้ยมันเป็นร่อง มันเป็นร่อง คือทางรถไฟจะต่ำกว่าพื้นดิน ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว พอเขาขุด อ่า ขุดเป็น เป็นช่องเพื่อให้รถไฟวิ่งนะฮะ ทางเดิมนะ เดี๋ยวนะฮะ ขอไปดูตรงนู้นก่อน เดี๋ยวผมไปเดินข้างบนดีกว่า เพราะว่าข้างล่างเนี่ยค่อนข้างจะรกมาก นะฮะ ชาวบ้านเขาก็ ใช้ประโยชน์จาก ด้านล่างของทางยกระดับนะฮะ ปลูกเป็นกระท่อมบ้าง เป็นแปลงผักบ้าง เป็นสวน สำหรับ พืชสวนครัวบ้างนะฮะ มะละกงมะละกออะไรอย่างงี้ โอ้โห มีอ้อยด้วย ไม่ได้มีมะละกออย่างเดียว มีอ้อยด้วย อันนี้ทำแบบเป็น เป็นเหมือนโคกหนองนาอะไรเลยเนี่ย <laughs> นะ มีทางเดินลงไปด้วย เนี่ย แล้วก็มี มะละกอ มีพริก นะครับ อันนี้เป็น ชาวบ้านเขา ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ กินเองนะฮะ ทำไปนะฮะ <laughs> ดูอ่ะ มีเออ อ้อยนะ มีอ้อย นะครับ ปลูกไว้กิน กินเอง ว่าแล้วก็ไม่ได้กินอ้อยนานเราหลายปีแล้วนะเนี่ย นะ สังเกตว่าตรงนี้ทางรถไฟต่ำมากนะฮะ ฮะ ทางรถไฟจะต่ำลงไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ยนะครับ พื้นที่เดิมๆน่าจะเป็นเหมือนเหมือนกับ เป็นโคกหรือเปล่า คือเป็นพื้นที่สูงนะฮะ เพราะฉะนั้นทางรถไฟเนี่ยก็จะพยายามตัดให้เป็นช่อง เพื่อให้รถไฟไม่ต้องเสียกำลังในการขึ้นทางลาดชัน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไร เพราะตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นขึ้นลงลง นะ ทางรถไฟก็ต้องตัดเป็นช่อง แล้วก็จะมีปัญหาเวลา เวลาน้ำมาก็จะน้ำท่วมประจำตรงนี้ น้ำก็จะท่วมมาถึงขยะเยอะจริงๆ ต่ำประมาณสองเมตรได้ นี่นะฮะ ให้ดูชัดๆเลย อันนี้คือตอหม้อสะพาน นี่คือตอหม้อสะพานยกระดับนะ ตรงนี้ นี่ตอหม้อสะพานยกระดับ แต่ว่าข้างล่างนี่คือทางรถไฟ นะ เห็นไหม ตรงที่มีไอ้วัชพืชสีเขียวๆปกคลุมนั่นแหละนะฮะ นั่นแหละคือทางรถไฟ นะครับ เพราะมันต่ำมากนะฮะ แล้วก็หญ้าก็ขึ้น นะครับ นั่นแหละ แนว แนวทางรถไฟคือนั่นแหละครับ ถัดจากเงาของสะพานไปนั่นแหละ พาเดินไป โอ้ช่วงช่วงกลางวันแดดเปรี้ยงๆเนี่ยมาแบบ หลบแดดสบายมากเลยตรงนี้ จะเห็นนะทางรถไฟแล้วก็ สะพานเนี่ยก็จะเริ่ม ตรงจุดนี้ทางเขาเริ่มจะลดระดับลงมาบ้างแล้วนะสะพาน นะฮะ แต่ทางรถไฟเดิมก็ยังต่ำลงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะ ยังต่ำลงไปต่ำลงไปนะฮะ เอาจริงทางรถไฟก็ไม่ได้ต่ำหรอกเพียงแต่ว่าดินตรงเนี้ยพื้นดินมันสูง นะพื้นดินมันสูง เออสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอม่อสะพานมันเขาก็เลย ทำแบบต่ำๆไม่ต้องสูงมากนะ อันนี้เป็น พื้นที่ที่ชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์ ก็จะรกไปหน่อยนะรกไปหน่อย ถ้าทำให้สะอาดกว่านี้ได้น่าจะดี นะ เส้นทางรถไฟก็ยังไปต่อนะเดี๋ยวเราเดินตามแนวแนวทางรถไฟแนวแนวสะพานไปแล้วกัน